สวัสดีครับ ผมวิสตาร์เยเวครับ
และแพมค่ะมาดาม Start Your Way ค่ะ
และที่เห็นนี่นะครับ ขอบอกเลยว่าสตูดิโอใหม่ของเราเนี่ย เราไม่ได้ออกเงินเองสักบาทเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะเรามีสปอนเซอร์
นั่นก็คือ
หลักให้เรา YouTube ค่ะ การทำ YouTube มันดีขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์ทำแล้วก็พิสูจน์ให้แพมดูแล้วว่า โอเค การทำ YouTube เนี่ยมันมีข้อดี แล้วก็ทำให้เราพยายามพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
บอกก่อนเลยนะครับว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของสปอนเซอร์แต่มันเป็นของรางวัลต่างหาก
เออ ประมาณอย่างนั้นเป็นของรางวัลเพราะว่าคุณวิทย์เข้าประกวดโครงการ YouTube Nextup ค่ะ
ถูกต้องครับโครงการ YouTube Nextup นะครับก็คือจะเป็นโครงการที่เฟ้นหาครีเอเตอร์ทำช่อง
อืม
YouTube แล้วมีแนวโน้มนะครับว่าจะเป็นช่องที่มีศักยภาพ
อืม ศักยภาพอย่างเดียวไม่พอต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ว่ากดติดตามกดไลค์ให้พวกเรานะ
ใช่ครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับจัดครั้งแรกไปก็คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีทีมชนะเลิศเพียงแค่สิบหกทีมเท่านั้น
ใช่ค่ะและเราก็คือหนึ่งในสิบหก
และแต่ละทีมเนี่ยนะครับก็จะได้เงินรางวัลนะครับสำหรับไปซื้ออุปกรณ์เพื่อที่จะพัฒนาช่องของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับผม
ถูกต้องค่ะซึ่งเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดหมื่น นิดๆอ่า
แปดหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็จัดเต็มเลยนะฮะ
จัดเต็มเลยค่ะมีทั้งไฟมีสปอตไลท์มีนู่นนี่เห็นได้ชัดเลยว่าแพมดูสวยขึ้นดูแบบว่าไม่บวมไม่บานเหมือนรอบก่อนๆที่ว่าเจอเลนส์พิฆาตนะคะ
นะครับอ่ะเราซื้ออะไรมาบ้างรางวัลของเรานะฮะอันดับแรกคือเราซื้อกล้อง
อืม
Canon แปดสิบ ดี ครับผม
เป็นกล้องที่เรากำลังใช้อัดกันอยู่ณขณะนี้นะคะแพมก็เลยดูสวยเป็นพิเศษ
เลนส์สองตัวไมค์ไวเลสของโบย่าหนึ่งตัวไฟสองปึ๊บปึ๊บ
เป็นโคมแล้วก็มีหลอดไฟห้าดวง
เป็น ring light
เออไม่ใช่สิเป็นเป็นโคมก่อนแล้วก็อีกอีกอันนึงก็คือ
อ่า
ring light อืม
เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมไม่เห็นภาพถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ซอฟต์แวร์ Adobe แท้นะครับอีกหนึ่งปี
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะขาตั้งกล้องค่ะอันตั้งเป็นพันนะเอออะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม เรียกได้ว่า แปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยสร้างเนรมิตสตูดิโอให้กับเราสองคนได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะที่แบบเฮ้ยพี่วิทย์แม่ขอแสดงความยินดีด้วยอย่าแสดงความยินดีอย่างเดียวครับผมจะมาสอนวิธีที่ทำให้คุณนะครับเข้าเป็นหนึ่งในโครงการ
อืม
YouTube ในอันปีหน้า
ใช่ค่ะและที่สำคัญดีไม่ดีนะแพมอาจจะได้ปีปีหน้านะได้อีกแปดหมื่นก็ได้เออ
สำหรับคนนะครับที่อยากจะสร้างช่องขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าประกวดกับ YouTube Nextup นะครับให้พิมพ์ใน Google เลยครับว่า YouTube Nextup นะฮะมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับคุณก็กดคลิกเข้าไปดูเพื่อที่จะได้ดูรายละเอียดครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายเลยนะครับเช่นรางวัลที่จะได้รับอยากเข้าร่วมไหมคลิกมาดูรายละเอียดตรงนี้รายละเอียดนะครับว่าจัดขึ้นที่ไหนแล้วบ้างนะครับแล้วก็มีช่องของผู้ชนะที่ผ่านๆมาด้วยคุณก็ควรจะเข้าไปดูนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับตัวเองนะฮะเข้าไปที่เข้าร่วมนะครับหน้านี้นะครับก็จะบอกว่าช่องที่จะเข้าประกวดเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะหนึ่งก็คืออันดับแรกเลยนะครับช่องของคุณเนี่ยมีคุณสมบัติตามระดับสิทธิประโยชน์ของบอลหรือเปล่านะครับซึ่งต้องมีสมาชิกตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คน แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน คนนะครับ ถ้าช่องคุณยังทำสมาชิกไม่ถึง หนึ่งหมื่น คนรีบเลยครับ รีบ active เลยฮะ ส่วนถ้าใครเกิน หนึ่งแสน คนแล้วเสียใจด้วยครับ ถ้าใช่นะครับก็ตอบไปเลยครับว่าใช่ สอง คุณเป็น partner YouTube นะครับที่เปิดใช้การสร้างรายได้ในช่องของคุณแล้วใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบไปเลยครับว่าใช่ สาม คุณมีบัญชีอยู่ในสถานะดีใช่ไหม แค่คุณคลิกเข้าไปนะครับ ตรงลิงก์นี้นะครับ มันก็จะสามารถเข้าไปดูบัญชีของคุณได้ว่าสถานะบัญชีของคุณนั้นเป็นอย่างไร และ สี่ คุณได้อัปโหลดนะครับวิดีโอใหม่อย่างน้อย สาม รายการลงในช่องของคุณภายใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมาใช่ไหม นั่นหมายความว่าถ้าเกิด เก้าสิบ วันที่ผ่านมาคุณอัปโหลดไม่ถึง สาม รายการเสียใจด้วยครับ คุณไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใช่คุณก็กดใช่เลยครับ เมื่อกดใช่เสร็จปุ๊บนี่ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับว่าดูเหมือนว่าคุณจะมีช่องที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับการเข้าร่วม NextUp นะครับ เพียงค้นหาการแข่งขัน NextUp ในประเทศของคุณด้านล่างเพื่อเริ่มต้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแข่งขัน NextUp ในขณะนี้ครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องสร้างช่องของคุณแล้วก็รอครับ รอให้ทาง YouTube จัดงาน NextUp ครั้งต่อไปนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เลิศเลอ perfect อลังการ ดาวล้านดวงไหม เออ เห็นปะล่ะ เราแบบว่ารู้สึก happy แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวผัวมากยิ่งขึ้นนะคะ
<laughs> ดังนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำช่อง YouTube อยู่แล้วท้อแท้ทำตั้งนานแล้วคนยังไม่มาสักทีอย่าท้ออย่าแท้ครับ
อืม อืม
ผมอยากจะบอกเคล็ดลับสักสองสามประการที่ผมได้รับมาจาก
ค่ะ
YouTube งาน X Up แล้วก็จากแม่ I Start Your Way นะครับช่องคลิปเพจด้วยนะฮะ
อืม อืม
อันดับแรกก็คืออย่าทำเพื่อเงินเป็นตัวตั้ง
ค่ะ ทำเพื่อความสนุกสนาน ทำเพื่อความภูมิใจ แล้วก็ทำ story ที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของครีเอเตอร์ที่ผมแนะนำให้เริ่มทำคลิป YouTube เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าทำด้วยความสนุกมันจะไปได้ไกลแต่พอทำเป็นเงินปุ๊บเดือนแรกสองเดือนแรกโอ้ยยอดขึ้นแบบปุ๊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 บเลิก
อืม อืม
ไม่ทำนะครับเทคนิคที่สองก็คือทำแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้นะครับผมเองเนี่ยบางทีก็น้อยใจนะช่องเราก็แหมทำมาตั้งหลายคลิปทำไมช่องนู้นเนี่ยทำไม่กี่คลิปคนกด subscribe เป็นแสน
อืม อืม
จนเราหลงลืมไปครับว่าเราทำ YouTube เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเป็นนายตัวเองให้คนทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เรียนรู้ฟรีๆ
ใช่ค่ะ เพราะต่างคนต่างใจนะคะ อยากจะเรียนรู้แตกต่างกัน เราบังคับเขาไม่ได้ว่าจะมาที่ Start Your Way เท่านั้น
ใช่ครับและสุดท้ายนะข้อสามนะครับคุณมีความฝันอะไรทำมันบน YouTube ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ทำเลยค่ะ อยากทำหน้าทำนมศึกษาได้ใน Youtube ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็หวังว่านะครับใครก็ตามนะครับที่อยากจะเป็นครีเอเตอร์หรือว่าอยากจะเป็น
ขอบคุณมากค่ะ
YouTube
อืม
คุณนะครับรีบๆทำช่องคุณทุ่มเทอย่างสุดความสามารถทำช่องให้ดีนะฮะแล้วก็เข้าประกวดโครงการ
ค่ะ ค่ะ อืม
YouTube Nextup ซะ
อืม
เพราะว่าคุณจะเข้าปุ๊บคุณจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะมาก
ใช่ค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
นายตัวเองทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองครับ
ค่ะ แต่คุณเป็นผัวแพมง่ายกว่านะ
จ้ะ